ที่รัก ลุงพับเนี่ยของโปรดคุณเลยนะ ให้ผมปอกให้ไหม
ไม่ต้อง
เป็นอะไรอีกอะไม่พอใจอะไรอีก
อ่ะฝน ลงมือทำเลย ไม่ต้องถาม
ขอบคุณนะคะพี่ไนท์
แหมทำมันเป็นรู้ดีนะพี่
พูดอย่างนี้ได้ไง
ขนาดรู้ดีแบบเนี้ย ทำไมยังเลิกกับพี่ออยอีกล่ะ
<laughs> ออย อีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดคุณแล้วนี่ อยากให้ผมซื้อของขวัญวันเกิดให้ไหม <laughs>
ไม่ต้องค่ะ
อืม
โอ้ย ทำไมวันนี้หนาวจัง
ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วอะ พรุ่งนี้ผมเตรียมเสื้อคลุมไว้ให้คุณนะ
ไม่ต้อง
อืม ออย ให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย
นอนยังอะออย ปวดท้องอีกแล้วเหรอ
ใช่
ให้ผมไปเอายาให้ไหม ต้องอย่างนั้นสิเว้ย ตามมาสิ เออ อย่างนั้นสิ
ไม่ต้องค่ะ ฉันปวดท้องแบบเนี้ย เขายังไม่สนใจฉันเลย เอาแต่ถามอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่เคยคิดที่จะลงมือทำ
ออย ผมกำลังคุยงานเสร็จอะ คุณจะให้ผมเข้าไปรับคุณที่ทำงานไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อฉันอีก เราเลิกกันเถอะ
หากเราอยากจะทำอะไรเพื่อคนที่เรารักสักคนหนึ่งอ่ะ ก็ทำเลย อย่าเอาแต่ถาม เพราะเขาจะคิดว่าเราไม่สนใจ และไม่ให้ความสำคัญกับเขา ที่พี่กล้าพูดวันเนี้ย เพราะพี่ได้สูญเสียคนที่พี่รักไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับพี่
หวังว่าน้องคงไม่พลาดเหมือนพี่นะ